สวัสดีครับ มีเพื่อนๆก็ถามว่ารสชาติของกล้วยนะครับ กล้วยแห้งกับกล้วยสุก ที่เอามาทำกล้วยตากรสชาติแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูรสชาติของกล้วย ที่ทำกล้วยตาก อันนี้ original เลยนะกล้วยตากที่ว่า เห็นไหมฮะ นี่กล้วย แบบนี้กล้วยจะนิ่มนิ่มมากแล้วจะหวานนะครับหวานมาก ให้ฉีกดู เนื้อกล้วยเป็นอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมเนื้อกล้วยเนื้อกล้วยเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ นะครับ แบบนี้หวานไหม หวาน ที่เคยเพื่อนๆเคยซื้อกินตามท้องตลาดนะครับหวานเหมือนกัน นิ่ม แบบนี้นิ่มมาก นะครับ ส่วนกล้วยที่ว่าแห้ง แบบนี้ เหมือนกันนะครับ เนื้อกล้วยฉีกกันเป็นเงี้ย ประมาณนี้ กินง่ายนะครับ ดวนเม็ด นี่ก็หวาน อันนี้จะหวานน้อยลงนะครับแล้วก็วิ กินก็แบบนี้นะครับ ง่ายๆ ดำๆเนี่ยมันคือเม็ด ทานง่ายเหนียวหนึบนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนผมก็ทาน กับกาแฟนะครับ รสชาติไม่แตกต่างกันอยู่ที่ว่าคนชอบ หวานน้อย หวานมากนะครับ แค่นี้เองไม่มีอะไร การันตีคืออร่อยทั้งคู่นะครับสวัสดีครับพี่น้อง